เก้าแสนครับวันนี้ ค่า zipline อ้วนไปแล้ว โอ้โห มันไม่กลัววู้สุดยอด สาธุ
ก็โอเคค่ะ ไม่เป็นไรปิดฝาไว้
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศตอนเช้าที่เมืองเฟืองนะครับ แพริมน้ำเมืองเฟืองนะครับ บรรยากาศคือ ดีมากนะครับ ต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับ อากาศก็คือไม่ไม่หนาวจนเกินไปนะครับ สิบสี่ สิบห้า องศาประมาณนี้ครับ ตอนเช้าก็จะมีอ่า กิจกรรมใส่บาตรพระนะครับ ใส่บาตรตอนเช้านะครับ นี่ อันนี้จะเป็นชุดเซตใส่บาตรทางรีสอร์ทเขาจัดเตรียมไว้ให้นะครับ วันนี้ ใส่บาตรเช้าเสร็จทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ เราก็จะ move เลยนะครับ จากเมืองเฟืองเดี๋ยวเราจะก็จะเดินทางเข้าวังเวียงเลย เราก็จะไปเก็บกิจกรรมต่อนะครับ จะเป็นกิจกรรม zipline พารามอเตอร์บอลลูนนะครับ ต่อเลยนะครับ อันนี้
นมัสการเจ้าค่ะ
บรรยากาศครับผม
ระวังมือนะลูก
โอ้หนาวไหม
<laughs> หลวงตาหนาวไหม ต้องใส่ข้าวก่อนพ่อ
หนาว
กี่เดือนเดือนเลย
อ๋อมีสามอันเราต้องแบ่งเป็นสามอัน
มีเงินน้อยด้วย
สี่
อ๋อนี่
สี่อัน
สี่อันอ๋อข้าวแม่ไม่พอ
พ่อพยายามมีอันนั้นก็ใช้อันนั้นก็ใช้
อ๋อ นะครับใส่ลูก
โอ้ ตะคริว
ครับ
เอาครับพ่อเด้อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อิติกายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปัจจายิโนจัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลังอัปปนาญาณ
น้
สุขาปัตตาจานิสุขาปัญญาปัตตาจานิกายสุขาปัตตาจานิสุขาโหตุสัพเพสุขาโหตุตาวตาจาอัมมิสัพพะทังปุญญาสัพพะทังสัพเพเทวาอนุโมทานุตุสาธุสัจจะสัพเพตังอาตังสัพเพวะนังวันเท
สาธุ
มาวันวันนี้เราทำด้วยเรา
ำ
เช้าอาหารเช้ามีอะไรบ้าง
สลัด ไข่ดาว
สลัด สลัดไข่ดาวไส้กรอกแล้วก็ครัวซองข้าวต้ม เอาครัวซองจิ้มข้าวต้มเลยเหรอ
ได้
ได้ไหมอ่าลองเลย มาดูนะครับว่าข้าวเปียกที่นี่
น่ารักเนาะ
ใส่อะไรบ้าง
น่ารักเนาะผู้งามด
บอกคุณยาย คุณียายเอาเอาบอกคุณยายเอาเอาอีกเอาอีกถ้วยหนึ่งครับ
ผู้งามดีผู้งามดี ขอบคุณครับเอาอีกถ้วยหนึ่งครับ
กินถ้วยหนึ่ง
ข้าวเปียกที่นี่นะครับ
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ก็ อืม น้ำซุปดี ไม่ต้องปรุงเลยนะครับสำหรับผมไม่ต้องปรุงเลย เป็นไง ผ่านไหม
ดี
พี่เขารอคำตอบอยู่ผ่านหรือเปล่า
ผ่าน
ผ่าน ผ่าน
ดี
ดีเลยมันนี่บอกดีเลยดีไหมลูกคือสี่คนให้สี่ผ่านคือคือร้านนี้ให้เต็มสิบนะครับ ร้านนี้ มาถึง วังเวียงแล้วนะครับ จุดแรกเราจะมาเก็บกิจกรรม zipline ก่อนนะครับผม
แล้วคนไอ้
สามครับ
สามคน
เด็กสอง
คนละสามแสนกีบครับ
สามแสนกีบ
สามคน
โอเคครับ เก้าแสนครับวันนี้ค่า zipline พร้อมยังครับ
อืม
พร้อมนะโอเค
แล้วก็ขี่ด้วย
พร้อมไหม พร้อมโอเคครับพ่อก็พร้อมครับเดี๋ยววันนี้พาลุยครับ zipline วังเวียงประเทศลาวนะครับ ภูเขาสวยมาก นะครับอันนี้เขาเรียกว่าสะพานฟ้านะครับขัวสีฟ้า วังเวียง นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ zipline เลย ที่นี่วังเวียง โอ้สวยจัดบอกได้เลยว่าสวยจัด โอ้น้ำเป็นสีเขียวเลย ไม่บายหรอกลูก ไม่ตกหรอกลูกมันปลอดภัยอยู่ นักท่องเที่ยวเกาหลีนี่เยอะมากนะครับที่นี่
น้อยน้อย บริษัทชุดใจ
เตรียมตัวขึ้น zipline กันแล้วนะคะ ตอนนี้ ตื่นเต้นไหม สู้ไหม
สู้
นี่คืออันนี้คือเซ็นชื่ออะไรครับ
อ่าเซ็นชื่อเราจะมีประกันภัย
อ๋อ ประกันภัย
เขียนชื่อหนูเหรอ
ครับ
เออเซ็นชื่อประกันภัย
พ่อกลัวความสูงครับแต่ลูกๆไม่กลัว
ไปแล้วไปเจอกันข้างบนค่ะ
ไปเลยลูกไปเลยไม่ร่วงไม่ร่วงครับไม่ร่วง ไป ไป ใครเอาก่อนพี่หมีเอาก่อนเอา
ต้องจับตรงไหน
ถ้ากลัวก็จับสายนี้ได้
อ่าจับสายอ่าจับสายได้ถ้าไม่กลัวก็ไม่ต้องจับ
นั่งลงเลย
นั่งลงเลยลูก
เอ็นหลังเออยกขาขึ้น
ยกขาขึ้น
ขาไปข้างหน้าคุณเออ
ไป
แขนเลย
ไปเลยวู้พี่หมีไปแล้ว อ่า ครับ โอเคมาเดี๋ยวพ่อจับไปให้ฝั่งหนึ่งกัน สายเดียว
สายเดียวเลย
โอเคสายเดียวเลยครับไปไม่ต้องกลัวครับไปเลยหนึ่งสอง
ถ้าไม่กลัวก็กางแขนไปเลย
กางแขนเลยลูกกางแขนเลยวู้
ขาจ้องเยอะ
พร้อมครับ
โอเคเอานั่งลง
โอเคครับ
เอ็นหลังเลย ยกขาขึ้น
ยกขาขึ้น
เออ
ไป
พร้อมเนาะ
พร้อมไปเลยเย้ ไปแล้ว เป็นไงบ้างครับ
สนุก
สนุก ขึ้นไปข้างบนไปนี่เลยนะครับ
ได้ขึ้นมาเลย
ไปเลย ไปต่อฐานต่อไปเลยครับ ไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆเลยครับ ขึ้นไปครับโอเคพยายามพยายามจับราวไปลูก ไป
แถมยังหนักด้วยอ่ะ
จอมทัพกลัวไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวพี่หมีกลัวไหมลูก
ไม่กลัว
<laughs> ไปฐานต่อไป ถึงแล้วครับ โอเคครับ กึบ
มือมือไม่ให้จับ
มือมือมืออย่าจับอย่าจับโอเคครับลูก เดี๋ยวคุณลุงล็อกให้อ่าคุณลุงพยุงไปจับจับเชือกอย่าจับสลิงนะลูก โอเค
เอ็นหลังเอ็นนะ
เอ็นหลังเอ็นหลังไปไป เดี๋ยวผมละ ตาคุณพ่อครับ คุณพ่อก็กลัวกว่าคุณลูกหน่อยนึง <laughs> รึบ รึบ นี่ครับ
จับตรงนี้ โอเค ยกขาขึ้น
ยกขาขึ้น
จับตัวนี้ก่อน
ครับอย่าเพิ่งไปนะลูกรอพ่อก่อน
โอเคยังไม่ไป
โอเคครับรอพ่อก่อนเลย ไป ไปเลย โอ้โหวันมันเก่งว่ะ โอเคครับพร้อม
เดี๋ยว มันปลด
ปลด
ปลด
ปลดปลดไอ้อ้วนยังไม่ได้ ไอ้อ้วนมันขาไม่ถึงไงพี่ อ่า ล็อก safety ล็อกเรียบร้อย รอพ่อก่อนนะ very good นี่ มาจากเกาหลี สอง
สาม
ไป เป็นไงบ้างครับ
สนุก
ไปต่อครับฐานต่อไปไปเลย ไปเลยครับ พี่หมีเขาไม่กลัวเลย
แต่ตอนแต่ตอนที่อยู่ แต่ตอนที่อยู่
โอเคจับดีๆครับลูกจับดีๆ มาเดี๋ยวพ่อยกช่วยโอ้ยอ้วนมันหนักเว้ย เอ้าอึ๊บ อ่าจับจับเชือกไว้ โอเคห้ามยื่นมือไปจับสลิงนะลูกไป อ้วนไปแล้วโอ้โหมันไม่กลัวนะครับ สนุกขายืนไม่ถึงนะครับพี่อ้วน ไป โอ้ลงหน้าถ้ำพอดี พี่มีเป็นไงกลัวไหม
แต่ตรงนี้น่ากลัวอยู่
ตรงนี้น่ากลัวจริงปีนเขาขึ้นมาเลยนะครับนี่ สวัสดีครับก่อนสวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีครับสบายดี ไป ปึ๊บ
เอายกเลย
ยกเลยโอ้โห พี่พี่ด่านนี้แข็งแรงยกเลยเหมือนกันโอเคครับพร้อม
พร้อม
พร้อมยังครับพี่วัด
พร้อมครับ
อ้าวชูมือหน่อยนี่ชูมือให้กล้องหน่อยโอเคไป
ยัง
ไปเลยวู้
โอเค
ไปแล้ว
ไปไปเลยได้ปะเนี่ย
ไป วู้ บอกเลยว่าสุดยอด บึ้ม โอเค ขอบคุณครับ โอเค โอเค ไปแล้ว โอเคครับ เนี่ย โอ้โอเคโอ้มันหนักกว่าเพื่อนเขาเลยให้นี่
ไม่ไม่จับตรงนี้
จับอ่าจับจับจับแบบให้พี่เขาให้จับลูกอ่าโอเค โอเคครับ โอเคครับ
หดขาขึ้นก่อน
หดขาหดขาหดขา
มาเลย
ไป รู้เรื่องไปเลย โอ้อันนี้ร้องเอ้เลยอ่ะ โอ้อันนี้สูงที่สุดแล้วนะครับ ระยะทางไกลที่สุดด้วยอันนี้
จับตรงนั้นแหละ
โอเคครับไป
ตรงนี้แรงอ่ะ
แรงสุดๆเลย ไป มันมีพร้อมยัง ไปเลย วู้ โอเคไป สวัสดีครับก่อน ระวังระวังระวังไหลลงไป โอเค โอเค พร้อมยัง ซูเปอร์แมนเลยซูเปอร์แมนเลยทำท่าซูเปอร์แมนด้วย
โอเคกางแขนไปเลย
ไปหนึ่งอ่าซูเปอร์แมนด้วยเออซูเปอร์แมนเลย
แบบนี้
ซูเปอร์แมน โอ้โหไม่ซูเปอร์แมนเลย
โอเคไปเลย
ไป วู้ วู้ ว้าว
โอ้ตอนจุกมากเลยอ่ะ
<laughs>
ต้องไปแอบเล่นน้ำ
เออ โอ้ พอแล้ว เรียบร้อยครับ zipline ทำจังนะครับทำจังคาปี้ คาปี้คนละ คาปี้คนละสองหมื่นสองหมื่นกีบนะครับ ประเทศไทยเรียกตั๋วที่ประเทศลาวเรียกปี้ ไปครับ เล่นน้ำต่อครับทำจัง คนละสองหมื่นกีบนะครับ นี่อย่างน้ำขวดนี้ก็สองหมื่นกีบเหมือนกัน บอลตรวจปี้ บอลตรวจปี้บอลตรวจปี้ อันนี้นะบะเค็งบะเค็งยักษ์ ถ้าบ้านผมผมเราก็เรียกเป็นลูกหยีนะครับอันนี้ใช่
ลูกหยี
ลูกหยีอ่ะแต่มันเป็นลูกหยียักษ์นะครับ
ลูกหยียักษ์
อ่าบะเค็งไง
บะเค็งไง
ถ้าน้ำผึ้งของแท้มันต้องอยู่ที่ลาวนะครับ
ของแท้
ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเล่นน้ำนะครับแต่เล่นน้ำที่นี่โอเคนะครับคนไม่เยอะ นะครับ เย็นไหมล่ะ วู้สุดยอด โอ้โหก่อนเข้าไปดูห้องครับดูวิวก่อนดูวิวก่อน แปดแปดแปดนะครับ ฟึบโอ้
มันดับ
เฮ้ยห้องมีอ่างด้วย
โอ้ยทำไมเปิดไม่ได้ลืมสิปะ เฮ้ย แล้วไหนใจ
เฮ้ยมีเตียง อันนี้คือ ที่พักห้องแบบนี้ราคา แค่พันต้นๆนะครับที่นี่ครับ แค่พันต้นๆนะครับผมว่าห้องพักมันดีมากนะครับ ระเบียงอย่างกว้างครับ เปิดออกมาวิวภูเขาเลยครับ คือ ต้องบอกก่อนนะครับ คือวิวนี่สวยมากนะครับที่นี่ ยิ่งตอนเย็นที่เขาปล่อยบอลลูนนี่คือที่สุดครับ ผมบอกไว้เลย โอ้โห ดูดิ ดูบอลลูนดิ
บอลลูนขึ้นสูงแล้ว
เด็กๆนี่
เห็นแล้ว
ชอบมากเลยแหละครับ